สวัสดีค่ะ เรามาเจอตอนเนื้อปลาเราผ่านการแช่น้ำเกลือมาแล้ว 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แช่น้ำซาวข้าวเนาะค่ะ แล้วแต่นะคะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ มั่นใจสูตรใดเราก็ทำไปนะคะ อันนี้แข็งดีนะคะของเราเนาะ ซาวขึ้นจากน้ำ น้ำข้าวม่าก่อนเนาะค่ะ แล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำก่อน เราค่อยมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อปลาดึงดึงดึงเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดึงดึงดึงเลยเนาะ นะคะ แช่น้ำเกลือไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำมาข้าวพักหนึ่งเนาะค่ะ แล้วแต่นะคะ ถนัดแบบไหนเราก็ทำนะคะ เฮาคิดว่าสูตรใดที่สิบ่เน่า เฮาเฮ็ดโลดเด้อค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ เนื้อปลาเฮาดึงดึงดึงเลยนี่นะ สีสันสวยมากนะคะ เราจะทำปลาส้มนะคะ แต่อันเป็นหั่นเป็นชิ้นๆ นะคะเนาะ เราไปเตรียมอย่างอื่นก่อนนะคะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน เราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่เนื้อปลาเราจะที่ผ่านการอันแช่น้ำเกลือไปแล้วเนาะค่ะ ล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วเนาะ แล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เพราะเขาเตรียมสิมาเฮ็ดปลาส้มกันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เด้งดึงดีจังเลยเนาะ นะคะ หวังว่าคงจะไม่เค็มนะคะ <laughs> หวังว่าคือสิบ่เค็มเด้อพี่น้อง เราไม่มีสูตรเป๊ะนะคะ เรามีสูตรกะนะคะ คุณผู้ชมนะคะ อันนี้วัตถุดิบนะคะ ส่วนผสมอื่นๆ นะคะ ชูรส แล้วก็ข้าวเหนียวที่นึ่งใหม่นะคะ นึ่งสุกใหม่นะคะ ที่เป็นข้าวสารเฮาไปมาแล้วมานึ่งนะคะ มันถึงจะเนาะค่ะ โอเค เอาตามนั้น อันนี้กระเทียมทุบพอแตกนะคะ เราไม่ต้องเอาแตกเยอะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ ชอบแบบไหนก็ทำเลยนะคะ เราชอบแบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะเนาะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ขออย่างเดียวแต่อย่าเน่า <laughs> บ่เน่า บ่เน่านะคะ บ่เน่าเนาะ เน่าบ่เน่าก็สิได้รู้กันนี่แหละเนาะค่ะ ภายใน 2-3 มื้อนี่แหละเนาะ แม่นบ่ <laughs> เน่าไม่เน่าก็จะได้รู้กันนี่แหละคุณผู้ชม ใช่ไหมคะ กล้องเฮาบ่ธรรมชาติเลยค่ะ ไม่มีคนจับให้นั่นเองนะคะ เวลาเราทำอะไรมือเดียวเฮาสิบ่ถนัด มีความถนัดน้อยมากนะคะ เสียงข้างๆ ก็ดังเกินไปนะคะ เรายัง เสียงของตัวเองหรอก อดเอานะคะ เราเปิดฟังดูว่าได้ยินว่าเสียงเหมือนไมค์ช็อตเนาะค่ะ เราก็เลยเปิดฟังว่ามันช็อตอยู่จุดไหนนะคะ เฮาสิได้อันนี้ได้เนาะค่ะ เฮาสิได้แก้ไขถูกจุดนั่นเองเนาะค่ะเนาะ กระเทียมหน่อยไหม หน่อยไหม เราทำปลาเป็นปลาส้มเป็นชิ้นๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมยังไงขอบคุณมากนะคะ ไทบ้านเลี้ยงเป็ดขอบคุณหลายๆ นะคะ ถ้าไม่มีพวกท่าน หรือพี่ๆ เพื่อนๆ ไทบ้านเลี้ยงเป็ดก็อยู่ไม่ได้นะคะ เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ ไทบ้านเลี้ยงเป็ดก็สิแวะเวียนไปเยี่ยมทุกท่านนะคะ เมื่อมีโอกาสเนาะค่ะเนาะ ยามว่างค่อยพ้อกัน ค่อยพ้อกันนะคะ ยามมีภารกิจ ยามมีหน้าที่การงาน เราก็รับผิดชอบหน้าที่การงานเราไปนะคะ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่มีเงินมาเติมเน็ตนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเนาะค่ะเนาะ นี่คือเรื่องจริงเด้อค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเราจะตอนแพ็คเราจะใส่ถุงนะคะ เราจะไม่ใส่ขวดโหลนะคะ เพราะไม่มีขวดโหลนั่นเองนะคะ เราจะใส่เป็นถุงเป็นถุงแต่พอกินนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เราคิดว่าโอเคแล้วพอแล้วเนาะ เราก็จะมาจัดใส่ถุงนะคะ เราไม่มีคนจับกล้องให้นะคะ นี่แหละชีวิตที่อยู่คนเดียวพี่น้อง อะไรเนี่ยดำๆเนี่ย ชีวิตฮ้างๆ นะคะ เราจะมาทำการกรอก แพ็คใส่ถุงนะคะ แพ็คใส่ถุงนี่นะคะ ใส่แต่พอกินนะคะ เราคิดว่าน่าจะโอเคแล้วเนาะค่ะ เน่าบ่เน่าเฮามาลุ้นกันนะคะ <laughs> นะคะ เรามาลุ้นกันในอีก 2 มื้อข้างหน้านะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ประมาณ กินครั้งเดียว ไม่หมดหรอกครั้งเดียวนะคะ แต่เราทำให้ญาติผู้ใหญ่เรานะคะ เขามาฝากให้เราทำเนาะค่ะเนาะ เราก็จะแบ่งไว้กินมั่ง ถ้าอยากนะคะ ถ้าไม่อยากก็ไม่แบ่งเนาะ ญาติผู้ใหญ่เรามาฝากให้ทำให้นั่นเองค่ะพี่น้อง รสชาติเป็นยังไงไปตามหาเอานะคะ รสชาติ <laughs> เว้าดีๆ เว้าดีๆ <laughs> ไม่ใส่เยอะนะคะ กินครั้งเดียวหมดนะคะเนาะ อันเพิ่นอาจสิเป็นแบบครอบครัวเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ไปกินกับครอบครัวเพิ่นได้เนาะ หนึ่งคน สองคน สามคนก็ว่าไปนะคะ ถ้าเยอะหน่อยก็ไม่อิ่มเราก็เพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ เนื้อเด้งดึงเด้งดึงเลยนะคะเนี่ย ดึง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 เลยนะคะ รอดูว่าจะเน่าไหมนะคะ ลุ้นกัน มาลุ้นกันนะคะ อีก 2 วันตอบ อีก 2 วันถัดไปเลยนะคะ กระเทียมไม่ต้องแตกเยอะ ใส่ประมาณนี้พอ เรามีถุงเยอะนะคะ <laughs> ไม่ต้องห่วง <laughs> เรามีถุงเยอะนะคะ คุณผู้ชม เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะ เฮามือสมัครเล่นนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ เฮาบ่ได้เฮ็ดขายนะคะ เราเอาทำไว้กินเรานั่นเองนะคะ ทำแต่พอแบบว่าเอาตัวรอดหรือดูแลตัวเองได้นะคะ เราอย่าไปซีเรียสเรื่องสูตรหรือเมนูของอาหารนะคะ เราทำให้กันดูแบบพอเป็นกระแสนะคะ บ่แม่นว่าสูตรเท่านั้น วิวเท่านี้วิวเนาะค่ะเนาะ มันไม่เกี่ยวกันนะคะ เราเกี่ยวกับว่า เรามีทำ เราก็เลยอยากทำลงคลิปให้รับชมด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ สูตรของตัวเองนะคะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะพี่น้อง เติมด้วยกระเทียม กระเทียมเฮาย่านน้อย เฮาก็เติมเอาเลยนะคะ ได้ห้าถุงแล้วพี่น้อง เฮาย่านแต่กล้องเฮานี่ละไปบ่รอดนี่ บ่แมงวันอย่าฟ้าวมาใกล้ เจ้าเห็น แมงวันกับขากล้องข่อยบ่เดี้ยงงึมเดี้ยงงึมอยู่เนี่ย เหลือเยอะอยู่เด้อค่ะ แต่กล้องเฮา <laughs> พี่น้องจ้า อดเอาเนาะค่ะ ทำยังไงได้นะคะ อุ้ย มันเป็นตาแซ่บทั้งนั้นเลยนะคะ เราพยายามหากระเทียมแถมนะคะ แถมใส่ในแต่ละถุงเนาะ อันนี้ก็แถมกระเทียมนะคะ ก็ชิ้นเล็กหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดแพ็คใส่ถุงเลยนะคะ ที่เราไม่มีขวดโหล ขวดโหลมันก็ต้องได้หยิบได้จับออกมาทำกินนะคะ แต่ว่าอันใส่ถุงแบบนี้เราแพ็คใส่แต่พอกินนะคะ ก็คือไม่ต้องไปทำการเปิดบ่อยๆนะคะ เปิดครั้งเดียวก็คือแล้วเลยเนาะค่ะ แถมกระเทียมเลยค่ะ แถมกระเทียมนะคะ มาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮาสิมาเปิดให้เบิ่งเนาะ <laughs> ว่าสิเน่าบ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ใส่ถุงแล้วนะคะ พวกเฮามาเอายางมัดก่อนเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เรามารอลุ้นดูว่าอีก 2 วันหรือ 3 วันเราจะมาเปิดนะคะ ว่าสิเน่าบ่ สิเน่าบ่ <laughs> นะคะ สูตรลุ้นเลยเนี่ย <laughs> ลุ้นว่าสิเน่าหรือบ่เน่าเนาะค่ะ นะคะ <laughs> มารอลุ้นนำกันนะคะ ยังไงขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของไทบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ